สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยกันแล้วกัน สมาชิกใหม่ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงที นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยกันแล้วกัน วันนี้ก็มานำเสนอสูตรสิบหน่วยบนนะ สูตรสิบหน่วยบนก็ หลายสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรที่เดินต่อก็เยอะนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคม แอดจะขอใช้สูตรสิบหน่วยบนแค่ ห้าสูตรก็แล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการกระชับ ห้าสูตรระยะยาวนะครับ สองสูตร แรก นี้ก็เป็นสูตรระยะยาวที่เราเทียบให้ดูนะงวดที่แล้ว ก็เข้าปังๆเพียงแต่ว่า ตัวนำมาตัดนั้นมันก็ ผิดพลาดไปเนาะ ก็ใช้สูตรที่ยังเดินนะครับเอาสูตรระยะยาวห้าสิบงวดขึ้นไปแล้วกันเนาะ สูตรนี้ สูตรที่ห้านี่ห้าสิบงวด สูตรที่สี่นี่ห้าสิบสี่งวด สูตรที่สามนี่หกสิบห้างวด สูตรที่สองนี่เจ็ดสิบหกงวด สูตรที่หนึ่ง เจ็ดสิบเก้างวดดูซิว่างวดนี้จะปังไหม นะ ขอใช้สูตรแค่ ห้าสูตรก็พอเนาะ เพื่อตัวเลขที่กระชับแล้วก็ เพื่อ จะได้ไม่ วุ่นวายลายตาสำหรับท่านที่ ชื่นชอบ เอาแบบน้อยๆสูตรน้อยๆตัว แต่บางคนถ้าอยากจะ นำสูตรหลายๆสูตรนะเดี๋ยวแอดเพิ่มเติมให้ทีหลังแล้วกัน มาดูกันนะครับ ใครชื่นชอบสูตรก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ตามขีด สูตรแรกจะเป็นสูตรห้าตัวนะสูตรที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านี่เป็นสูตรสี่ตัว ก็ลดหลั่นกันลงไปตามลำดับ การเดิน สูตรแรกห้าหกหนึ่งสองสาม ตัวเลขสิบหน่วยบน จะมีมาให้เห็นไหม สูตรที่สองได้ตัวเดิมนะงวดที่แล้วก็ได้ก็ได้ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เข้าเลขสี่งวดที่แล้วเนาะ อ่า สูตร ถ้าใครจะใช้สองสูตรเก่าสูตรเดิมที่จับคู่กันก็ใช้แค่นี้ก็ได้เนาะ อ่าสูตรระยะยาว จะเดินต่อไหม แต่ว่าสูตรที่ลงให้ก็เข้าเหมือนเดิมนะเข้าเหมือนกันเพียงแต่ไม่ได้แมทกันไว้ อ่า ไม่ได้จับคู่กันไว้แค่นั้นเอง ก็มาดูสูตรที่สาม สอง สี่ ห้า หก สูตรที่สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สูตรที่ห้า ศูนย์ สาม สี่ เก้า จับคู่ชุดก็จะได้แค่ สี่คู่นะครับ ไปกลับก็เป็นแปด แปดชุดตรงๆนะครับสี่คู่ แปดชุด นะครับ ก็จะได้ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม ห้า ห้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ อ่า สิบหน่วยบนนะครับจับคู่เด่นสิบหน่วยบน งวดนี้น้อยตัวนะสี่ สี่คู่แปดหาง เดี๋ยว จะใช้สูตรปักหลักมาเทียบมาตัดอีกทีหนึ่งนะว่าตัวเลขเนี่ย จะมีมาแบบไหนนะตัวไหนน่าสนใจที่สุด ก็ลองพิจารณากันดูนะครับลองพิจารณากันดูนะครับ กับสูตรที่มีอยู่ของแต่ละท่านนะครับนำไปเทียบกัน งวดนี้แอดคิดว่าตัวเลขน่าจะมาแบบ ไม่น่าจะเบิ้ลนะไม่น่าจะเบิ้ล ถ้าเบิ้ลเราก็ยอมแพ้เนาะ เหมือนงวดที่แล้ว อุตส่าห์จับได้สี่ หก หก สี่ สี่ก็มีนะสำหรับชุด สามตัวบนนะ เขา ย้อนหลังให้ดูสักทีหนึ่งสี่ สี่แล้วก็มีนะครับนี่ เพียงแต่ว่า นำตัว มาตัดมันก็พลาดเนาะอันนี้คือปักหลักนะ นี่ สี่ สี่นะสิบหน่วย รอผลก็ ผลที่ออกจริงเขาก็เป็น ห้า สี่ สี่แอดยังไม่ได้เขียนให้เลย ห้า สี่ สี่ นี่เห็นไหมเข้าชุดนี้เลย อ่า หลักสิบ เทียบชน นะอันนี้แค่เทียบชนสองสูตรนะ จริงๆเทียบชนสามสูตรเข้านะครับ ตามหลักแอดที่แอดทำไว้เนี่ยสามสูตรนี้น้อยชุดกว่า เดิมนะ นี่เห็นไหมแต่แอดเนี่ยคัดมาแค่สองสูตร ตัวที่เข้าก็จะเป็นสี่สี่นี่ นะ จริงๆถ้าคัดสามสูตรก็จะเหลือหกชุด เนาะ แต่พอใช้สองสูตรนะ มันก็เหลือหลายชุดนี่ อ่าต้องขออภัยจริงๆ ก็คิดว่า ใช้สองสูตรมันตัวเลขไม่น่าพลาด ถึงแม้จะหลายชุดนะ ก็ไม่ไม่พลาดจริงๆแหละ แต่ว่าสองสามสามสูตรก็ไม่พลาดเหมือนกัน น้อยชุดด้วยเนาะ ก็ไม่เป็นไร อ่าตัวที่นำมาตัดเป็นพวกแต้มพวกอะไรนี่มัน มันพลาดไปนะครับก็เลยต้องขออภัย ส่วนงวดนี้ก็ ยังไม่ได้ใช้แต้มนะ งวดนี้ยังไม่ใช้แต้ม เห็นตัวเลขน้อยแล้วยังไม่ได้ใช้แต้ม อ่าแต่ว่าอันนี้เป็นสิบหน่วยบนนะยังไม่ได้ใช้ สูตรปักหลักนะเดี๋ยวสูตรปักหลักมาเทียบอีกทีก็จะน้อยลงกว่านี้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สำหรับท่านที่ชื่นชอบสูตรสิบหน่วยบน แอดพยายามที่จะคัดเฟ้นหาสูตรที่ เดินยาวๆมาให้ แล้วก็ เอาแบบคัดให้ ไม่มากไม่น้อยพอสมควรนะสักสี่ห้าชุด ไม่เกินหกชุดแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ น่าสนใจ หรือเลขสี่จะมาอีกไหมถ้าใครใช้รอบใครชอบเลขสี่ก็จะเป็น สี่ห้ากับสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ อ่าหรือใครชอบเลขสาม มีชุดเดียวสามห้าห้าสาม ใครเลขศูนย์ก็มีชุดเดียวศูนย์สองสองศูนย์ อ่า อ่าประมาณนี้ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ